สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Sara-D วิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ภูมิใจนำเสนอ
แปรรูปกิมจิผักกูดเพื่อเพิ่มมูลค่า ผักกูดเป็นพืชที่พบทั่วไปตามธรรมชาติในพื้นที่มีความชื้นและร่มเงา พบมากภายในจังหวัดนราธิวาส ชาวบ้านในพื้นที่นิยมนำมาบริโภคแปรรูปเป็นอาหาร ผัด ต้ม หลากหลายเมนูแต่ก็มีรูปแบบ ซ้ำๆ เดิมๆ ไม่หลากหลายจะสร้างรายได้จากการขายก็ไม่มากนัก จึงคิดค้นหาแนวทางการเพิ่มมูลค่าผักพื้นบ้าน ให้สร้างรายได้เป็นเท่าตัว และแปรรูปจากโฉมเดิมที่ทุกท่านเคยรับประทาน หันมาปรุงแต่งรูปแบบทันสมัยยิ่งขึ้นจึงเกิดเป็นกิมจิผักกูด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพัฒน์ จินาไพศาล ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง วันนี้จะมาสาธิตการแปรรูปกิมจิผักกูด ซึ่งผักกูดไม่ใช่พืชผักตระกูลทั่วไป แต่เป็นพืชตระกูลเฟิร์น ในปัจจุบันผักกูดที่นำมารับประทานส่วนใหญ่จะเป็นผักกูดน้ำ ซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ชื้นแฉะและมีแหล่งน้ำที่สะอาดค่ะ แล้วทำไมเราถึงนำผักกูดมาแปรรูปเป็นกิมจิ เพื่อที่จะต้องการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อีกทั้งยังเพิ่มความหลากหลายในการบริโภคในยุคปัจจุบันด้วยค่ะ แล้วจะมีวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนั้นไปรับชมกันค่ะ วัตถุดิบในการทำกิมจิผักกูดมีดังนี้ หนึ่ง ผักกูด หกร้อย กรัม สอง สาลี่หรือแอปเปิล สองร้อย กรัม สาม หอมหัวใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม สี่ หัวไชเท้า หนึ่งร้อย กรัม ห้า แครอท หนึ่งร้อย กรัม หก พริกโคชูจัง หนึ่งร้อย กรัม เจ็ด น้ำปลา ห้าสิบ กรัม แปด แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัม เก้า ต้นหอม สามสิบ กรัม สิบ พริกป่นเกาหลีแบบหยาบ ยี่สิบห้า กรัม สิบเอ็ด พริกป่นเกาหลีแบบละเอียด ยี่สิบห้า กรัม สิบสอง กระเทียมจีนแกะเปลือก ยี่สิบ กรัม สิบสาม ขิงหั่นแว่น ยี่สิบ กรัม สิบสี่ น้ำตาลทรายแดง ยี่สิบ กรัม สิบห้า เกลือป่น ยี่สิบ กรัม และ สิบหก น้ำเปล่า หกร้อย มิลลิลิตรค่ะ และขั้นตอนการทำมีดังนี้ หนึ่ง เด็ดผักกูดแล้วนำไปล้างด้วยน้ำเปล่า และนำขึ้นสะเด็ดน้ำ สอง นำผักกูด แครอท หัวไชเท้า และต้นหอม หมักกับเกลือป่น ยี่สิบ กรัม ใส่ให้ทั่วผัก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง โดยต้องคอยคลุกเคล้าผักทุกๆ สามสิบ นาที สาม นำผักที่หมักเกลือครบ หนึ่ง ชั่วโมง มาล้างน้ำให้สะอาด สามถึงสี่ ครั้ง สี่ จากนั้นนำผักที่ผ่านการหมักเกลือ และผ่านการล้างมาผ่านความร้อนโดยการลวกในน้ำเดือด สามถึงห้า วินาที แล้วนำมาน็อกน้ำเย็น แล้วบีบน้ำออกจากผัก วางไว้ให้สะเด็ดน้ำ ห้า ซอสสำหรับหมักกิมจิ นำกระเทียมจีน ขิงหั่นแว่น สาลี่ หรือแอปเปิ้ล หอมหัวใหญ่ น้ำปลา มาปั่นให้ละเอียด หก นำแป้งข้าวเหนียว และน้ำตาลทรายแดง มาคนให้ละลายน้ำกับน้ำเปล่า เจ็ด นำพริกป่นเกาหลีแบบหยาบ พริกป่นเกาหลีแบบละเอียด ดิโคชูจังหั่น ลงใส่ภาชนะผสม แปด นำวัตถุดิบทั้งหมดมาคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี แล้วหมักไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง คืน ประโยชน์ของกิมจิ กิมจิอุดมไปด้วยแลคติกและแบคทีเรีย ซึ่งส่งผลทำให้มีระบบขับถ่ายที่ดี และยังทำให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วย อีกทั้งมีการลดการสะสมของไขมัน ยังทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีกิมจิผักกูดไว้รับประทานได้แล้ว หากท่านใดสนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม และ ศูนย์ เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ต่อ สี่ศูนย์สาม
หลังจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ